เฉลิมพระชนมพรรษาสุภมงคล ปิติล้นพระภูวดลเกษมสาร เทิดภูมิองค์อดิศรบวรการ เทพประธานพรสถิตนิมิตชัย ขออัญเชิญเทพไทยในพิภพ มาบรรจบครบทุกทิศพิสิทธิสมัย 28 กรกฎาคม ภิรมย์ใจ ถวายพระพรภูวนัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม คณะผู้บริหาร ข้าราชการ และพนักงานกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม